สวัสดีครับ คาร์ไบโปรดักต์อีกแล้ว วันนี้มานำเสนอสวยๆภายในนะครับ สวยๆอันนี้ก็คือทำหุ้มเบาะนะครับหุ้มเบาะแบบสวม แต่ว่าเราทำตรงรุ่น อันนี้เป็น ดีแม็ก นะครับ สี่ประตู นะนี่ ดีแม็ก สี่ประตูนะครับโฉมนี้ก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ไล่มาจนถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับ สียอดนิยมสีไวน์แดงนะครับสีไวน์แดงก็คือสีแดงมะเหมี่ยวนะฮะหรือว่าสี ที่เขาเรียกว่าไวน์แดงก็คือไวน์ที่เรากินเนี่ยนะครับที่ใครชอบกินไวน์แต่สีมันจะออกแดงเลื่อนๆละเลื่อนนิดนึงนี่อย่างนี้นะครับ ตรงกันเลยระหว่างปูพื้นกับหุ้มเบาะนะฮะอันนี้เราทำสวมทับสไตล์ วี ไอ พี นะครับมีตะข่ายตรงกลาง สวมทับของเดิมไม่เสียเบาะเดิมนะครับนี่สวมนะครับแล้วก็วันหนึ่งถอดออกได้นะฮะได้ที่ใช้ก็ได้ไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์เป็นหนังเทียมนะครับหนังเทียมสวม นะข้อดีของชุดสวมก็คือวันหนึ่งไม่ใช้ถอดออกทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับนี่สวมทับลงไปแล้วจะเป็นอย่างนี้เราทำตรงรุ่นฉะนั้นตัดปัญหาเรื่องที่ว่าจะย้วยไปย้วยมานะครับด้านตรงกลางก็นะฮะสามารถจะปิดเข้าเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะฮะปิดลงมาก็ได้นะครับแต่อาจจะฝืดนิดนึงเพราะเราใช้หนังตัวหนา หนังตัวหนานี่หนาหนาแบบไหนครับในอย่างนี้ครับ อ่ามี หนังหนึ่งมิลฟองน้ำห้ามิลและรองด้วยผ้าทีคอร์ดนะครับผ้าทีคอร์ดนี่ใช้กันทนๆเลยผ้าทีคอร์ดคือตัวนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ อ่าทั้งหน้าทั้งหลังและตรงกลางนี่นะฮะตามครบชุดกับเราเนี่ยเราจะแถมหุ้มตรงนี้ให้สวยๆนุ่มดุมเท้าเลยนะครับนุ่มดุมแขนไอ้ตรงพื้นนี่นุ่มดุมเท้าคือตัวนี้นะครับ นี่ปูพื้น ห้าดี หกดี ปิดเต็มหมดนะครับ นี่ผมถ่ายมามุดให้ดูข้างล่างเลยว่างานของเราเนี่ยเก็บงานเรียบร้อยหมดนะฮะอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวล็อกพลาสติกนะครับแล้วก็มีลิ้นพลาสติกสอด นะฮะใช้กันทนๆนะครับ สนใจสินค้านะครับโทรมาคุยกันก่อนได้นะฮะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เก้า เก้า หก ศูนย์ นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ นะทาง Facebook หรือว่า YouTube นะฮะ คาร์ไบโปรดักต์นะครับ คาร์ไบโปรดักต์นะเลือกสีมาที่ร้านนี่เราเป็นโรงงานเย็บนะครับนี่เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ มาเลือกสีก็รอรับกันได้เลยเราใช้เวลาผิดด่วนก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเราก็ทำทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ